นี่นะคะผลงานของมาริโอนะครับ
ปะคะ นี่ครับ
ปลาสดสดๆหน้าวัดส้มปล่อยนะคะปลาสดสดๆเลย
นะครับ ก็ตกได้นะครับบ่อธรรมชาติ
โอเคโอเคบ่อธรรมชาติปลดใส่คุปลดใส่คุ
ครับครับครับเติมน้ำให้หน่อยครับเติมน้ำให้หน่อย
แล้วเหยื่อตั๊กแตนนะคะพ่อพ่อแม่พี่น้อง
อืม
โดยเด็กชายโอนะคะ ไหน
นี่ครับ
เอาปลดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เอาวางไว้ เอาวางไว้ก่อน เอาเอาใส่ตัวที่สอง
ได้ได้
ใส่เหยื่อตั๊กแตนตัวที่สอง
เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง จะไปหาคู่ก่อน นี่ไง
เหยื่อลูกชิ้นเด้อเหลือลูกชิ้นนะครับ
ครับ กดนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ อยู่ในคุมันอาจจะเยอะแยะนะครับทุกคน
เหรอ
นะครับเดี๋ยวผมตกอะครับ
โอเคครับ
มาดูนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมดูเบ็ดตรงนั้นก่อน
โอ้ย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 เกี่ยวกันแล้วบัดตานี่
เฮ้ยฝีมือใครไม่รู้นะครับ อย่างเยอะเลยสิบสามตัวนะครับ อย่าให้ดูอย่าให้ดูชัดๆนะครับ
ใส่ให้หน่อยครับ
นี่ครับ นี่ครับ ชัดๆโอเคครับ
ใส่เหยื่อให้หน่อยครับ
โอเคท้าย